สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากบทที่ สี่ ของ Quantitative Value กันนะครับ บทนี้เน้นเรื่องสำคัญเลยคือวิธีมองหาแล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงหุ้นที่มันมีความเสี่ยงสูง ที่อาจจะสร้างความเสียหายแบบถาวรกับพอร์ตของเราได้ครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่นักลงทุนควรรู้ไว้เลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้คือจะพยายามย่อยหลักการกับเครื่องมือในบทนี้ ให้มันเข้าใจง่าย ๆนะครับ ใช้คำที่พวกเราในวงการลงทุนคุ้นเคยกันดี
เพื่อให้นักลงทุนมือใหม่เข้าใจได้ แล้วก็เอ่อคนที่มีประสบการณ์แล้วก็เหมือนได้ทบทวนกันไปในตัวนะคะ
ครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า บทนี้เขาพูดถึงการคัดกรองหุ้นที่อาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่ อย่างพวกความเสี่ยงล้มละลาย หรืออาจจะมีการเอ่อแต่งบัญชี โดยอ้างอิงงานวิจัยชิ้นสำคัญเลยนะครับ ของ Campbell Hilscher แล้วก็ Szilágyi ในปี สองพันแปด ครับ
อ๋อค่ะจำได้ค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้เขาไปดูใช่ไหมคะว่าหุ้นที่เสี่ยงสูงๆ ที่จะแบบไปไม่รอดหรือโดนถอดออกจากตลาดเนี่ย มันมีลักษณะคล้ายๆกัน
ใช่เลยครับ เขาพบว่าส่วนใหญ่มักจะมีหนี้เยอะ กำไรน้อยๆ Market Cap หรือว่าขนาดบริษัทก็เล็ก
อืมค่ะ
ๆ ราคาหุ้นในอดีตก็เคยตกหนัก แถมยังผันผวนสูงอีกต่างหาก แล้วก็ไม่ค่อยมีเงินสดในมือเท่าไหร่
ค่ะ แล้วก็มี พี บี ratio ต่ำๆ ราคาต่อหุ้นก็น้อยๆ ด้วยนะคะ
ครับผม
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของงานวิจัยนี้นะคะ คือเขาพยายามจะขยายกรอบเวลาในการทำนายปัญหาของบริษัทให้มันยาวขึ้น คือต่างจากโมเดลเก่า ๆ ที่มักจะเน้นทำนายแค่ระยะสั้น ๆ นะคะ
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยพบว่าไอตัวชี้วัดที่มันค่อนข้างนิ่ง ๆ หน่อย ไม่ได้เหวี่ยงเร็ว อย่างเช่น ขนาดบริษัท Market Cap หรือ พี บี ratio แล้วก็ความผันผวนราคาหุ้นเนี่ย กลับเป็นตัวบอกเหตุการณ์ระยะยาวได้ดีกว่าค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วเขาวัดความเสี่ยงพวกนี้กันยังไงครับ ในบทนี้เขาแนะนำวิธีไหน
เขาใช้เครื่องมือทางสถิติที่เรียกว่า logistic regression หรือบางทีก็เรียกว่า logit model นะคะ
อ๋อ ครับ ตัว Logit Model ซึ่งมันเหมาะมากกับการคำนวณความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ที่มีแค่ สอง ทางเลือก อย่างเช่น บริษัทนี้จะเจอปัญหาหรือไม่เจออะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ แล้วตัวแปรที่ใช้ในโมเดลนี้ล่ะค่ะ มีอะไรบ้าง
อ๋อ ตัวแปรที่ใช้ป้อนเข้าโมเดลนี่ก็มีหลายตัวเลยครับ หลักๆก็จะดูเอิ่มความสามารถในการทำกำไรเทียบกับสินทรัพย์รวม เอ็น เอ็ม ที เอ แล้วก็ระดับหนี้สินรวมเทียบกับสินทรัพย์รวม ที แอล เอ็ม ที เอ ปริมาณเงินสดเทียบสินทรัพย์ Cash เอ็ม ที เอ
อืม ค่ะ
ความผันผวนรายปีของราคาหุ้น Sigma ขนาดบริษัทเทียบกับตลาดโดยรวม R size
ค่ะ
มูลค่าตลาดเทียบกับมูลค่าทางบัญชี เอ็ม บี แล้วก็ราคาหุ้นด้วยครับ Price
อ๋อ ค่ะ คือเอาข้อมูลทั้งจากงบการเงินและข้อมูลตลาดมาผสมกันนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็เอาค่าพวกนี้มาเข้าสูตรคำนวณ
ค่ะ เพื่อให้ได้ค่าที่เรียกว่า probability of financial distress หรือ พี เอฟ ดี ออกมา ซึ่งค่า พี เอฟ ดี นี้แหละค่ะ คือความน่าจะเป็นที่บริษัทจะประสบปัญหาทางการเงิน ถ้าค่ายิ่งสูงก็แปลว่ายิ่งเสี่ยงมากค่ะ
เข้าใจครับ ก็คือเป็นตัวเลขบอกระดับความเสี่ยงทางการเงินเลย แต่นอกเหนือจากเรื่องปัญหาทางการเงินโดยตรงแล้ว เหมือนในบทนี้เขายังพูดถึงอีกโมเดลหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการตกแต่งบัญชี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือโมเดล probability of manipulation ค่ะ ตัวนี้จะใช้ตัวชี้วัดทางการเงินอีกชุดหนึ่งเลย คำนวณจากงบเหมือนกัน แต่จะเน้นไปที่สัญญาณที่อาจจะบอกถึงความผิดปกติทางบัญชี อย่างเช่น ดูว่า เอ๊ะ ลูกหนี้การค้ามันโตเร็วกว่ายอดขายผิดปกติหรือเปล่า ดี เอส อาร์ ไอ อัตรากำไรขั้นต้นมันดูดีเกินจริงไหม จี เอ็ม ไอ
อ๋อ ครับ
คุณภาพสินทรัพย์มันด้อยลงหรือเปล่า เอ คิว ไอ หรือว่ายอดขายมันโตแบบก้าวกระโดดจนน่าสงสัยไหม เอส จี ไอ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เหมือนจับสัญญาณแปลก ๆ ในงบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วข้อมูลพวกเนี้ยก็จะถูกนำไปคำนวณเป็นค่า M-score ออกมาก่อน ซึ่ง M-score เนี่ยก็เหมือนเป็นคะแนนวัดความน่าสงสัยในการแต่งตัวเลข ถ้าค่ามันสูงสูงๆคือแบบใกล้ศูนย์หรือเป็นบวก อันนี้ยิ่งต้องระวังค่ะ
อ่า ครับครับ ยิ่งสูงยิ่งน่าสงสัย
ถูกต้องค่ะ จากนั้นค่า M-score ก็จะถูกแปลงเป็นค่า พี เอ็ม เอ เอ็น อีกที เพื่อบอกความน่าจะเป็นที่จะมีการตกแต่งงบ ถ้า พี เอ็ม เอ เอ็น สูงกว่า ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่ามีความเสี่ยง หรือถ้าเกิน ศูนย์จุดเจ็ด นี้ถือเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างแรงเลยนะคะ
โห ชัดเจนเลยครับ เหมือนเรามีเครื่องมือ สอง ชั้นเลย ทั้งสแกนความเสี่ยงทางการเงินด้วย พี เอฟ ดี แล้วก็สแกนความเสี่ยงเรื่องแต่งบัญชีด้วย พี เอ็ม เอ เอ็น ในบทนี้มีตัวอย่างเคสจริงให้ดูไหมครับ
มีค่ะ ชัดๆ เลยก็กรณีของ WorldCom ที่ล้มละลายไปนะคะ โมเดลพวกนี้โดยเฉพาะค่า พี เอฟ ดี กับอีกค่าคือ เอส เอ็น โอ เอ ซึ่งวัดสัดส่วนสินทรัพย์ดำเนินงานเทียบสินทรัพย์รวมเนี่ย มันส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าได้ค่อนข้างชัดเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตัวเลขมันฟ้องออกมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าข้อมูลในงบมันเริ่มมีความผิดปกติให้เห็น ก่อนที่ปัญหาใหญ่จะตามมาค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเป้าหมายหลักของการใช้โมเดล พี เอฟ ดี กับ พี เอ็ม เอ เอ็น เนี่ย ก็คือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า Clean Universe นะครับ
ใช่เลยค่ะ Clean Universe
คือเหมือนเป็นกลุ่มหุ้นตั้งต้นที่เราได้เอ่อคัดกรองเอาตัวที่ดูแล้วเสี่ยงมากๆออกไปก่อน
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนเลยกำจัดหุ้นที่มีโอกาสสูงที่จะทำให้เราขาดทุนหนักๆ หรือเสียหายแบบถาวรออกไป แล้วค่อยเอาหุ้นที่เหลือที่ดูแลวปลอดภัยกว่าเนี้ยไปวิเคราะห์ต่อในเชิงคุณภาพ หรือใช้กลยุทธ์อื่น ๆ ค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แล้วผลลัพธ์จริงๆล่ะครับ เวลาเขาทดสอบย้อนหลัง backtesting เนี่ย ผลมันออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ผล backtesting ค่อนข้างน่าสนใจเลยค่ะ เขาพบว่าพอร์ตที่ลงทุนเฉพาะในหุ้นกลุ่ม Clean Universe เนี่ย ให้ผลตอบแทนรวมหรือ ซี เอ จี อาร์ ที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับ Universe เดิมที่ไม่คัดกรองนะคะ
อ้าว ดีกว่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นคือให้ผลตอบแทนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่วัดด้วย Sharpe Ratio กับ Sortino Ratio นะคะ สูงขึ้นด้วย
แปลว่าไม่ใช่แค่ผลตอบแทนดีขึ้น แต่ความเสี่ยงก็น้อยลงด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ความผันผวนโดยรวม Standard Deviation แล้วก็ความผันผวนเฉพาะขาลง Downside Deviation ก็ลดลง รวมถึงการขาดทุนสูงสุดในช่วงเวลาแย่ๆ หรือ worst drawdown ก็น้อยลงด้วยค่ะ
โอ้โห
พูดง่ายๆ คือพอร์ตมันนิ่งขึ้น ทนทานต่อสภาวะตลาดที่ไม่ดีได้ดีขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วก็คือบทที่ สี่ ของ Quantitative Value เนี่ยเขาให้เครื่องมือเชิงปริมาณที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ ในการประเมินแล้วก็หลีกเลี่ยงหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง ทั้งจากปัญหาการเงินโดยตรง แล้วก็ปัญหาเรื่องการตกแต่งงบด้วย ซึ่งก็ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับนักลงทุนแนวเน้นคุณค่าเชิงปริมาณ เพื่อจำกัดโอกาสขาดทุนหนัก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วิธีการเหล่านี้มันช่วยให้นักลงทุนมีระบบที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ในการระบุสัญญาณอันตรายที่อาจจะซ่อนอยู่ในข้อมูลทางการเงิน โดยอาศัยโมเดลทางสถิติเข้ามาช่วยทำให้กระบวนการคัดเลือกหุ้นมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเจอหุ้นที่มีปัญหาในพอร์ตลงทุนของเราได้ดีขึ้นค่ะ